โครงการบ้านคนไทยประชารัฐจังหวัด Chiang Mai เหมาะแก่การอยู่อาศัย อากาศดี ไกลดอยสุเทพ สาธารณูปโภคครบครัน เช่น ถนน ที่จอดรถ น้ำประปา ไฟฟ้า ระบบรักษาความปลอดภัย มีพื้นที่สีเขียว มีลานกิจกรรมชุมชน พร้อมทั้งร้านค้า ร้านอาหาร ทำเลดี ในอนาคตยังเป็นเส้นทางผ่านของรถไฟฟ้ารางเบาอีกด้วย ใกล้ส่วนราชการ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ Chiang Mai โรงพยาบาลนครพิงค์ โรงพยาบาลมหาราช และโรงพยาบาล Chiang Mai ราม ใกล้สถานศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มหาวิทยาลัย Chiang Mai ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว ใกล้สนามกีฬาสมโภช Chiang Mai 700 ปี ซึ่งโครงการบ้านคนไทยประชารัฐ มี 7 อาคาร 8 ชั้น มีทั้งหมด 1,170 ยูนิต ขนาดยูนิตละ 28.56 ตารางเมตร ออกแบบให้มีความทันสมัยและสะดวกสบาย แต่ละอาคารมีลิฟต์ 2 ตัว ราคาคุ้มค่ายูนิตละ 699,000 บาท วันจองชำระ 3,000 บาท วันทำสัญญาภายใน 30 วัน 4,500 บาท และผ่อนเดือนละ 4,500 บาทอีก 14 เดือน ยอดค้างชำระที่เหลือ ผ่อนกับธนาคารออมสิน หรือธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่เกิน 4,500 บาท ต่อเดือนระยะเวลา 30 ปี